สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกม Free Fire โดยที่ไม่ต้องโหลดนะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปใน Play Store เลยนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ว่า FREE เว้นวรรคสองวรรคนะครับ FRIE ก็กด ต่อไปก็ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ครับ แบบนี้ เสร็จแล้วครับ เคล็ดลับโดยการไม่ต้องโหลดนะครับ ขอลาก่อน